เหมือนทำการทดลองวิทยาศาสตร์อยู่เลยอะ
What's your dream?
Little dolly stuck in the closet, broken and dejected, I was lost. But now I'm found. Your love made me whole. Your love is wonderful.
เหงื่อโซกเหมือนคนอาบน้ำมาใหม่เลยทุกคน แพนเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ หลังจากไดเอท หลังจากไดเอทเนี่ยแพนพักมาสามวันค่ะทุกคน พักออกกำลังกายอะนะ ไม่ออกกำลังกายอะไรใดๆเลย แล้ววันนี้วันที่สี่นะคะ แพนก็มาออกกำลังกาย ตอนเล่นโปรแกรมของพี่เบเบ้เนี่ย เราไม่ได้ยก weight กันเลยนะคะ เราใช้แต่ bodyweight นะ วันนี้แพนนี่ก็เลยยก weight นะคะ เป็นคลิปของคาโรไลน์นะ weight ของแพนนะคะ ข้างละสี่กิโล สองข้างก็เป็นแปดกิโลนะคะ ถ้าใครที่เริ่มต้นเนี่ย เริ่มที่สองกิโลก่อนก็ได้เมื่อก่อนเนี่ย แพนก็เริ่มที่ข้างละสองกิโลนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นมาสี่กิโล สี่กิโลแล้วก็ขึ้นไปไหนไม่ไหวแล้ว <laughs> เพราะว่าออกกำลังกายแต่ที่บ้านนะคะ ถ้าแบบไปจิมไปฟิตเนสอะไรเงี้ย ก็คงจะได้แบบยกหนักๆนี้เหมือนกัน แต่ก็เล่นไม่เป็นนะคะ ก็เท่านี้ไปก่อน ถุงมือนะคะ ถุงมืออันนี้เนี่ยของ Active Pro นะ นี่ คือจริงๆแล้วเนี่ยยกเวทแค่นี้เนี่ยไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะคะ แต่ว่าแพนเนี่ยเจ็บค่ะทุกคน แพนไม่ค่อยชอบอันเนี้ยมันนุ่มนิ่มดีนะคะ แพนก็เลยอ่ะไหนๆก็มีแล้วก็เอาออกมาใช้สิอย่างนี้นะ เดี๋ยวแพนก็จะไปอาบน้ำสระผมนะคะ ดูสิ ผมหน้าม้าก็คือแบบเปียกสุด เออหลายคนก็ถามนะคะว่าแพนเนี่ยสระผมยังไงนะคะ ออกกำลังกายแพนเนี่ยสระผมวันเว้นวันนะคะ เสื้อออกกำลังกายตัวนี้ดีมากเลยค่ะทุกคน ตัวนี้เนี่ยคือน้องรหัสแพนซื้อมาให้นะคะ แต่ว่าแพนก็เห็น ตราอยู่ข้างหลังเนี่ย คือแบบมันใส่ดีมากเลยนะคะ ทุกที่แพนจะซื้อแต่แบบของถูกๆ ที่อยู่ใน Shopee อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า SHEIN นะคะ แต่อันนี้เนี่ยน้องแพนซื้อมาแบบเออค่อนข้างดีเลยนะคะ เนื้อผ้าแบบการ support อะไรเงี้ยดีนะคะ เขาไม่ได้สปอนนะทุกคนน้องรหัสแพนซื้อมาค่ะ แต่ว่าแพนจะแปะไว้เผื่อว่าอยากจะไปซื้อนะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็แพนนี่จะลงไปทำอาหารง่ายๆเลยนะคะ ไปค่ะ
They wanna take me away. Throw me in the backseat, rainy day.
Made me promise I wouldn't say. If it was up to me, you know I would've stayed. No, I would've stayed. I try to make new friends so I can pretend I can fall in love again. Your picture on my fridge so I can relive. I can fall in love again. I've been getting high in my basement. Another day goes by where I don't say shit. I think I'm losing now. I've been flying high in my spaceship. Another sad song that's
ทุกคนค่ะเรามาชงชากันดีกว่านะคะ แพนนี่ก็หาทำหนึ่งนะ แพนซื้อเองทุกบาททุกสตางค์นะคะ ซื้อใน Shopee ถูกมากๆ คืออยากลองไง หลายๆคนก็บอกว่าทานชาเขียวแล้วมันดีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นชาที่แพนซื้อมา อันนี้จะมีชาอู่หลงนะคะ กับชาคาโมไมล์ แล้วอันนี้ก็เป็นเก๋ากี้นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของสายตา คือแพนเนี่ยเป็นคนที่จ้องเยอะเกินไปนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าชงชานะคะ เนี่ยเขาก็จะมีแบบกามาให้เราด้วย น่ารักมาก แล้วก็แก้วสี่ใบเลย เราใส่น้ำครั้งแรกไปแล้วนะคะ เราก็ต้องเททิ้งก่อนนะ นี่เราก็เอามาล้างแก้วพวกนี้ อย่างนี้ ใส่น้ำที่สองลงไป จริงๆแพนก็ไม่ได้รู้เรื่องชาอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าอยากที่จะทำอะไรสักอย่างคือเห็นคลิปมันดูแบบ เฮ้ย ดูฝึกสมาธิดีนะคะ แล้วแพนก็จะเทใส่ตัวกรองนะคะ อืม มันจะหอมๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นชาเขียวที่แบบไม่ได้เกรดดีอะไรขนาดนั้นนะ ทุกคนแพนซื้อมาในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ อืม มันทำให้เราผ่อนคลายอ่ะ มันเป็นกิจกรรมยามว่างที่แบบ เฮ้ย ถ้าใครที่มีเวลาว่างจริงๆนะคะ แพนก็แนะนำให้ลองดูนะ มันช่วยแบบฝึกสมาธิด้วยนะคะ แล้วเปิดเพลงแบบเบาๆอะไรอย่างนี้คลอไปเนี่ยคือ สวรรค์ แพนนี่ก็คือบียอนไปอีกแล้ว ดื่มชาคนเดียวไปอีก สีของเกากี้นะคะทุกคน เหมือนทำการทดลองวิทยาศาสตร์อยู่เลยอะ ชอบอะ มันจะออกสีแบบน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆนะคะ เกากี้ไม่ได้หอมเหมือนชา แต่ว่ารสชาติอธิบายไม่ถูกนะคะ มันก็เฉยๆนะ ถือว่าโอเคเลย วันนี้ก็ชงชากับแพนนี่แล้วเรียบร้อยนะคะ จิตใจรู้สึกสงบขึ้นเยอะนะ ฟังเสียงนกเสียงกาที่บ้านไป <laughs> แล้วก็จิบชา <laughs> ดีงาม มื้อเย็นของแพนในวันนี้นะคะ จะเป็นไข่ผัดกับเห็ดเข็มทอง แล้วก็มีหมูทอดนะ หลังแพนออกจากไดเอทเนี่ย บางทีแพนก็อาจจะแบบคุมอาหารหนึ่งมื้อไม่คุมหนึ่งมื้อนะคะ บางทีก็ไม่คุมสักมื้อเลย กินอะไรก็ได้ที่เราแบบอยากกินนะคะ อืม หมูทอด อืม รสชาติของความอร่อย และแพนก็ทำมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยค่ะ น่ากินมาก แพนหั่นเองนะคะ แล้วก็อู้ใส่แบบน้ำปลาหวานเข้าไป เปรี้ยวปากไหม <laughs> มื้อเย็นของแพนก็สองอย่างนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวแพนค่อยถ่ายลงนะ
หลังออกจากไดเอทการกินก็สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเรากลับไปกินเหมือนเดิม ทำแบบเดิม ร่างกายแบบเดิมก็จะกลับมา ที่สำคัญคือเราต้อง balance อาหารให้ได้ ทานอาหารที่ดีบ้าง ออกกำลังกายบ้างนะคะ ดูแลตัวเองเพราะว่าร่างกายเรามีร่างเดียวนะ สำหรับวันนี้แพนนี่ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
ให้หมดเลยแล้วกัน เฮ้ย จริงๆกินชามันต้องจิบจิบหรือเปล่า แพนนี่นี่ซดเอาซดเอานะ